สมุทรสงคราม คุณไหมไทยสุริยะยรรยงนะครับ รองอันดับ สี่ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเอกสิทธิ์เกียรติบุญนะครับ ชื่อชุดว่าสืบสานงานเบญจรงค์นะครับ แรงบันดาลใจนะครับ เป็นคนที่ชอบเซรามิกอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะสืบสานงานเบญจรงค์ของคนไทย ที่ตอนนี้ดังอยู่แล้วทั่วโลกและอยากจะให้เห็นว่าทำบนเครื่องประดับที่ตกแต่งบนชุดได้ ตามที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือจะเป็นถ้วยจานแจกันที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ตามบ้านที่เราใช้อยู่ แต่อันนี้คือเป็นเครื่องประดับที่ทำมาจากเซรามิก และวาดลวดลายเบญจรงค์ลงบนเซรามิกของจริงครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับหมูครีเอทีฟแปลกใหม่งดงามมากนะครับผมลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณกรกฤตโกยกิจเจริญ